ลบบ้านเรานะพี่น้อง
วันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปิกบ้านพร้อมกันเน้อ
เมือบ้านไปเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมกันทั่วประเทศ เด้อจ้าอ้าย
เพราะทุกเสียงมีความหมาย เลือกเพื่อเปลี่ยนแปลง เลือกผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ รู้ปัญหาของพื้นที่ ไม่ทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ซื้อสิทธิ์ ขายเสียง หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิการ่วมใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบจ.สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัชรวรรณเต็มชื่น กรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงค่ะ ใกล้เลือกตั้งอบจแล้วพร้อมกันแล้วหรือยังคะ กับหนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สำหรับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้
ครับสวัสดีครับผมนายสมบูรณ์เต็มชื่นนายอำเภอเขาชัยสนวันนี้อยากจะมาเชิญชวนพี่น้องประชาชนอำเภอเขาชัยสนนะครับว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งเป็นวันเสาร์นี้นะครับจะถึงเป็นวันที่กำหนดให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงและสมาชิกสภาจังหวัดตั้งจะเริ่มแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับของวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับท่านที่ไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับท่านก็สามารถที่จะแจ้ง เหตุ จำเป็นในการที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้นะครับเป็นสองช่วงนะครับช่วงแรกก็คือก่อนเลือกตั้งเจ็ดวันนะครับคือวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมและหลังจากเลือกตั้งเจ็ดวันก็คือวันที่สองถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์ ครับสำหรับอำเภอเขาชัยสนนะครับมีหน่วยเลือกตั้งหกสิบสี่หน่วยนะครับมีเขตเลือกตั้งสามเขตนะครับเอ่อ เขตที่หนึ่งเขตที่สองเขตที่สามนะครับซึ่ง พี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับทางสำนักงานกกต.ได้ส่งรายชื่อนะครับ คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในบ้านเลขที่ของท่านนะครับไปถึงที่บ้านแล้วผ่านทางไปรษณีย์นะครับคิดว่าทุกท่านคงจะได้รับแล้วนะครับซึ่งผมก็ได้รับแล้วนะครับว่าในบ้านเลขที่นี้เนี่ยมีผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งกี่คนนะครับซึ่งช่องทางช่องทางในการแจ้งนะครับท่านสามารถมาแจ้งที่สำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นด้วยตนเองหรือว่าท่านจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับซึ่ง แอปพลิเคชันนี้นอกจากที่จะแจ้งเหตุของการไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้แล้วนะครับ ท่านยังใช้สำหรับติดตามข้อมูลการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงได้ทั้งหมดนะครับซึ่งจะเป็น real time ก็ขออนุญาตนะครับว่า เอ่อเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ปลายปากกาของท่านสามารถที่จะ กำหนดชะตาชีวิตกำหนดความเจริญรุ่งเรืองกำหนดการพัฒนา จังหวัดพัทลุงผ่านทางสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงได้ เพราะท่านสามารถที่จะเลือกคนที่ท่านรัก คนที่ท่านชอบ และคนที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนได้ด้วยปลายปากกาของท่านเองครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเจริญศักดิ์จูสงครับนายกเทศมนตรีตำบลโคกม่วง ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือก สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เลือกนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ในวัน ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมใช้สิทธิ์ ในครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกันครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุนทรคงอินกำนันตำบลโคกม่วง อย่าลืมนะครับ ให้ทุกคนไปใช้สิทธิเลือกตั้งนายกอบจ และสสจ ในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดตั้งแต่เวลา ศูนย์แปด ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เชิญชวนทุกท่านผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในการที่จะเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่จะถึงวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ พร้อมแล้วหรือยังที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันค่ะ ทราบไหมคะว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของคุณสมบัติของผู้มีสิทธิเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับหนึ่งต้องมีสัญชาติไทยแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงสัญชาติมาแล้วต้องไม่น้อยกว่าห้าปีนะครับและมีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปี ในวันเลือกตั้ง และต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับไม่ในเขตเลือกตั้งไม่น้อยกว่าหนึ่งปีในวันเลือกตั้งและในส่วนของอื่นๆที่กฎหมายกำหนดรวมไปถึงอย่าลืมว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เชิญชวนทุกคนไปร่วมกันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกคนนะครับ
ลงคะแนนเลือกตั้งนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือต้องตรวจสอบรายชื่อนะคะ จากบัญชีรายชื่อที่ประกาศไว้หน้าหน่วยเลือกตั้งนะคะสองก็ยื่นหลักฐานแสดงตนนะคะ โดยนำบัตรประชาชนนะคะ ที่หมดอายุก็สามารถใช้ได้นะคะ และก็บัตรอื่นๆนะคะ ที่ทางราชการออกให้นะคะ โดยมีเลข สิบสาม หลัก และก็มีภาพถ่ายของเราอยู่ สามารถนำไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ณที่นั้นค่ะ
เหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ หนึ่ง มีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วน ที่ต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกล สอง เจ็บป่วยและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ สาม เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุ และไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ สี่ เดินทางออกนอกราชอาณาจักร ห้า มีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจาก ที่เลือกตั้งเกินกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตร ห้า ได้รับคำสั่งจากทางราชการ ให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง หก มีเหตุสุดวิสัยหรือเหตุอื่นที่กกต.กำหนด
ตรวจสอบรายชื่อว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตหรือไม่ ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วัน ตรวจสอบรายชื่อได้ที่ศาลากลาง หรือที่ว่าการอำเภออบจ.หรือที่หน่วยเลือกตั้ง
กรณีที่เราตรวจสอบรายชื่อแล้ว เราไม่มีรายชื่ออยู่ในผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือมีบุคคลอื่นเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านของเรา เราควรจะทำอย่างไร
ว่ามีบุคคลอื่นอยู่ในทะเบียนบ้านของตนโดยไม่ได้อาศัยอยู่จริงให้ยื่นคำร้องต่อนายทะเบียน นายอำเภอหรือนายทะเบียนชื่อหรือถอนชื่อก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่าสิบวัน หากพบว่าตนเองหรือผู้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของตนไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
บุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง หนึ่ง พระภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวช สอง อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไม่ว่าคดีนั้นจะสิ้นสุดแล้วหรือไม่ สาม ต้องคุมขังโดย หมายของศาลหรือโดยคำสั่งที่ชอบ สี่ วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ห้า ขณะอื่นตามที่กฎหมายกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด
อย่าลืมนะคะ การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ไม่มีการเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้ง หรือไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ จะต้องกลับไปเลือกตั้งในหน่วยที่ท่านมีชื่ออยู่เท่านั้นค่ะ
บัตรเลือกตั้งนายกอบจเลือกผู้สมัครได้หนึ่งคน บัตรเลือกตั้งสอบจเลือกผู้สมัครสอบจได้ไม่เกินหนึ่งคน หากไม่ต้องการเลือกผู้สมัครผู้ใด ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดแล้วพับบัตรเลือกตั้ง หย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเองนำบัตรเลือกตั้งที่พับเรียบร้อยแล้วหย่อนใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง เวลาลงคะแนนเลือกตั้งตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา อย่าลืมไปเลือกตั้งนายกอบจและสอบจกันทุกคนนะคะ
เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมใจกันใช้สิทธิอย่างสุจริตและโปร่งใส